ชี้แจงด่วน นัตตี้ นันทนันขอเคลียร์ข่าวหลังคนเข้าใจผิด ยันไม่เคยเทรดหุ้น กลายเป็นกระแสที่คนติดตามอยู่ตอนนี้ หลังจากที่ผู้เสียหายได้เดินทางไปที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์ชื่อดัง นัตตี้ ณัฐมน ซึ่งเป็นอดีตนักร้องได้เดบิวต์ที่เกาหลี หลังหลอกให้ลงทุนเทรดหุ้น โดยมูลค่าความเสียหายกว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้นัตตี้ได้หายตัวไป คาดว่าน่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเกิดความเข้าใจผิด เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าสาว นัตตี้ นันทนัน เนื่องจากมีชื่อและยังเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเหมือนกัน ซึ่งสาวนัตตี้ก็ได้รอช้ารีบออกมาชี้แจงผ่านทาง IG Story หวั่นคนเข้าใจผิดมากกว่านี้ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพเขียนข้อความว่า คนละนัตตี้นะคะทุกคน ดิฉันยังอยู่ไทยไม่เคยเทรดหุ้นค่ะ เรียกว่าออกมาเคลียร์ชัดเจนแบบนี้ คงไม่มีคนเข้าใจผิดอีกแล้วนะคะ